หัวข้อแรกนะคะ ในการเรียน วันแรกของวิชาคอมพิวเตอร์เพราะนั้นชื่อวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มสาระคอมพิวเตอร์ นะคะ หรือการงานอาชีพและเทคโนโลยีหลักสูตรแกนกลาง ปีพ.ศ. 2551 นะคะ หลักสูตรหนังสือก็คือใช้ของสสวท และกระทรวงศึกษาธิการ หนังสือหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้เล่มสีเหลือง ก็มีคู่มือประกอบการเรียนนะคะ เราอ้างอิงกัน ต่อมาเราก็จะมีอยู่ 3 บท การรู้จัก กับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 2 ข้อมูลและสารสนเทศ บทที่ 3 ก็คือองค์ประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์ เรามาดูในบทที่ 1 นะคะ วัตถุประสงค์ อธิบายสารสนเทศและการสื่อสารในแง่ ต่อไปนี้ได้ก็คือความหมายลักษณะหรือความสำคัญผลกระทบของเทคโนโลยีนั่นเอง จุดประสงค์หลักในการเรียนรู้ผู้เรียนต้องบอกความหมายของเทคโนโลยีได้ 2 ผู้เรียนอธิบายและพัฒนาการทางด้านการเรียนหรือการสื่อสารของมนุษย์ได้ ผู้เรียนบอกลักษณะความสำคัญของเทคโนโลยีได้ ผู้เรียนอธิบายผลกระทบของเทคโนโลยีได้ ต่อมาจะเกริ่นเข้าสู่บทเรียนก็คือในอดีตตั้งแต่ 4,600 ล้านปีนะคะ มีวิวัฒนาการ จากสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดอยู่บนโลก 500 ล้านปีเราก็เริ่มมียุคไดโนเสาร์นะคะพอถึง 200 ล้านปี สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เริ่มเกิดขึ้น นักเรียนทราบไหมคะว่าในอดีตมนุษย์เราสามารถที่จะสื่อสารกันได้อย่างไร มาดูกันเลยนะคะ สมัยก่อนแล้วก็ก่อนพุทธศักราชนะ 34,457 ปีที่แล้วก็เกิดมีการใช้ภาษามากขึ้นนะก็ มีการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สามารถที่จะใช้สัญลักษณ์ท่าทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน หรือจะมีการพัฒนาเป็นภาษาพูดในเวลาต่อมานะคะเราก็มีการพูดคุยกันใช้ท่าทาง ต่อมาก็เริ่มที่จะมีรูปแบบของสัญลักษณ์และตัวหนังสือในแผ่นศิลาจารึกตามที่เราได้ศึกษามานะคะ ใน 2457 ปีก่อนพุทธศักราชนะคะยุคแรกเราก็เริ่มใช้เครื่องหมายของชาวอียิปต์ อันนี้เราจะพบเห็นในวิชาคณิตศาสตร์นะเราจะมีตัวเลขเกิดขึ้นได้ยังไง มีตัวเลขอาราบิกตัวเลขนะคะต่างๆในวิชาคณิตศาสตร์เราก็จะเริ่มพัฒนามาจากการขีดเขียนกำแพงและใช้สัญลักษณ์ของภาษา โรมันอะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นเป็นการเริ่มต้น ต่อมาเราก็จะเริ่มเห็นในปีพ.ศ. 1257 ปีก่อนพุทธศักราชนะเริ่มผลิตอักขระหรือตัวอักษรของ ชาวฟินิเชียนนะซึ่งเป็นตัวอักษรแปลเป็นภาษา หรือสื่อความหมายในการสื่อสารนั่นเอง แล้วก็พัฒนามาเป็นตัวหนังสือแทนการพูดเกิดขึ้นภายหลัง 500 ถึง 800 ปีที่แล้วมนุษย์เราสามารถที่จะพิมพ์หนังสือได้ เริ่มมีการใช้เทคโนโลยีการพิมพ์เกิดขึ้นนะคะ พ.ศ. 57 การพิมพ์หนังสือก็คือเกิดขึ้นในประเทศจีนจะมีอักษรภาษาจีนเกิดขึ้น และต่อมาในพ.ศ. 2000 พ.ศ. น่าจะเป็นคริสต์ศักราชนะคะ ค.ศ. 1996 หนังสือเล่มแรกก็ถูกพิมพ์ขึ้นในทวีปยุโรปเป็นหนังสือพิมพ์นะเพื่อสื่อสารข่าวสารถึงกัน และในปีพ.ศ. 2105 หนังสือพิมพ์รายเดือนเล่มแรกก็คืออยู่ในประเทศ อิตาลีนะคะ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นหนังสือเล่มแรกนะคะ พัฒนาขึ้นมาอีกในปีพ.ศ. 2137 หนังสือหรือนิตยสารเล่มแรกในประเทศเยอรมนีนะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อบอกข่าวสารหรือคุยผ่านสื่อเป็นตัวหนังสือนะคะ ต่อมาพ.ศ. 2182 เราเกิดแท่นพิมพ์เครื่องแรกในอเมริกาเหนือนะคะ แท่นพิมพ์ก็คือแทนที่จะมาพิมพ์อักขระที่เราก็พิมพ์ปั๊มเป็นรูปแบบตัวพิมพ์ตัวอักษรเกิดขึ้น โดยใช้เครื่อง ในปีพ.ศ. 2378 นะคะ มอร์สได้คิดเครื่องโทรเลขในการติดต่อสื่อสารจากผู้ที่อยู่ห่างไกลนะคะเป็นรหัสโค้ดนะคะ พ.ศ. 2589 เครื่องพิมพ์ความเร็วสูงก็เกิดขึ้น พ.ศ. 2409 ก็มีการวางสายเคเบิลข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะมีการติดต่อสื่อสารกันโดยใช้เครื่องรับสัญญาณโทรเลขนะด้วยแถบรหัสก็ดีหรือเป็นรหัสแบบมอร์สก็ดีหรือจะเป็นโทรเลขแบบเสียงฟังชนิดที่เป็นกระแสไฟฟ้า2ทางก็ดีนะคะตามรูปแบบนี้นี่คือเครื่องกำเนิดในการติดต่อสื่อสารหรือการใช้โทรเลขคุยกันในสมัยอดีต ต่อมาเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้วเราก็สามารถที่ส่งข้อความเป็นในรูปของเสียงทางสายโทรศัพท์ได้นะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ตั้งแต่รุ่นสมัยอดีตมีการยกหูหรือใช้นิ้วนะก็พัฒนากันมาในปีพ.ศ. 2419 ประดิษฐ์โทรศัพท์ขึ้นมามีรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่ปัจจุบันนี้ก็มีทั้งโมบายและโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะนอกจากจะเป็นโทรศัพท์บ้านและโทรศัพท์ไร้สายแล้วนะคะเราก็พัฒนาขึ้นมาอีกเยอะมากมายนะคะนี่เรากำลังเรียนรู้ประวัติคอมพิวเตอร์ ปีพ.ศ. 2431 พบคลื่นวิทยุ นอกจากเราจะติดต่อสื่อสารด้วยการใช้เครื่องโทรเลขเป็นแบบเสียงอย่างเดียวเราก็สามารถที่จะประดิษฐ์อุปกรณ์ข้อมูลนะคะมาอย่างที่ตู้โมดูเลเตอร์นะเพื่ออัปเก็บเสียงแล้วก็ผ่านสถานีนะคะแล้วก็ไปยังเครื่องรับแล้วก็ส่งสัญญาณแล้วก็สามารถมีเครื่องกระจายเสียงฟังวิทยุตามคลื่นวิทยุได้ ต่อมาก็ได้มีการส่งภาพโทรทัศน์และคอมพิวเตอร์ได้ด้วยทำให้เรา สามารถที่ใช้เทคโนโลยีข่าวสารได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์มากยิ่งขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุก็ส่งข้อมูลทางรูปสื่อ คลื่นวิทยุนะฟังเสียงหนังสือพิมพ์ส่งสัญญาณดาวเทียมแล้วก็สถานีโทรทัศน์ต่างๆรวมเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในชีวิตปัจจุบันและอนาคตก็ยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรามาสรุปโดยย่อนะคะว่าอดีตเรามีการพูดคุยกันด้วยท่าทางต่อมาพูดเป็นภาษาพูดแล้วก็ประดิษฐ์ สัญลักษณ์หรือตัวอักษรเกิดขึ้นนะคะแล้วก็พิมพ์เป็นหนังสือตำราหรือข่าวต่อมาก็คุยผ่าน โทรเลขโทรศัพท์โทรทัศน์และคอมพิวเตอร์เป็นต้น จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้มีการพัฒนา หรือคิดค้นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้แก่มนุษย์ นั้นเสริมปัจจัยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่หรือการใช้ชีวิตทั่วไปเทคโนโลยีจึงมีบทบาทสำคัญนะคะตั้งแต่เราตื่นนอนเลยเพราะนั้นเทคโนโลยีก็จะมีการติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะคะสังเกตที่รูปเพราะนั้นอุปกรณ์ต่างๆเราไม่เรียกว่าคอมพิวเตอร์แต่เป็นการประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาจากนักวิทยาศาสตร์นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกในอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นตู้เย็นก็อำนวยความสะดวกในการใช้ การหุงหาอาหารปรุงเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเพื่อไม่ให้ วัสดุที่เราทำอาหารนั้นเสียก็ใช้ตู้เย็นอากาศร้อนเราก็ใช้พัดลมนะคะถ้าเป็น automatic ก็เป็นพัดลมแบบที่มีรีโมทคอนโทรลสั่งได้หรือถ้าเปลี่ยนสภาพจากพัดลมธรรมดาแล้วก็ใช้เป็น air condition ก็ปรับอากาศเพราะนั้นชื่อเครื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะในที่นี้เราก็จะเปลี่ยนชื่อเรียกตามอุปกรณ์เครื่องใช้ อำนวยความสะดวกให้แก่เรานะคะ หรือจะใช้ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวเครื่องดูดฝุ่นนะคะเก้าอี้แล้วแต่นะคะที่เป็นเทคโนโลยีและมีการใช้เพื่อความสะดวกรวดเร็วแก่เรานะคะแล้วก็มีวงจรต่างๆทำงานในการใช้ หน่วยความจำหรือเทคโนโลยีสั่งงานให้เครื่องเหล่านั้นทำงานตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนแล้วเทคโนโลยีหรือเทคโนโลยี เป็นการประยุกต์เอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาให้เกิดประโยชน์เพราะนั้น การศึกษาพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆก็จะเข้าไปสู่ธรรมชาติกฎของสิ่งต่างๆหากจะนำเอามาประยุกต์หรือเกิดประโยชน์นั้นก็คือจะต้อง คิดประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมานะคะโดยนักวิทยาศาสตร์นั่นเองแล้วก็ทำให้มนุษย์เรามี สิ่งอำนวยความสะดวกใช้จนทุกวันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเทคโนโลยีทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีหมดนะคะได้คิดประดิษฐ์คิดค้นขึ้น ต่อมาสารสนเทศ information นะก็คือ เป็นข่าวสารที่ได้รับข้อมูลหรือการประมวลผลข่าวสารที่ดีออกมาอยู่ในรูปที่สามารถนำไปใช้งานได้นะ เพราะนั้นก่อนที่จะมี information หรือสารสนเทศ เราก็ต้องย้อนไปดูก่อนว่าข้อมูลก็ต้องเก็บรวบรวมมานะคะ ข้อมูลในที่นี้ก็รวมคีย์เข้าในเครื่องระบบก็จะเป็น Data ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ประมวลผลออกมาในรูปของสารสนเทศนะคะ อะไรก็แล้วแต่เก็บรวบรวมมีการกลั่นกรอง แยกแยะ วิเคราะห์ สังเกตสัมภาษณ์สังเกตทำแบบสอบถาม ทุกอย่างล้วนเป็นข้อมูลนะคะ แล้วก็เอามาผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือจัดการสารสนเทศซะก็เป็นสารสนเทศในที่สุด อย่างเช่น 1. ประวัตินักเรียน ถือว่าเป็นสารสนเทศ มีชื่อเลขที่รหัสประจำตัววันเดือนปีเกิด รวบรวมออกมาแล้วนะคะ ประวัตินักเรียนก็คือรายข้อมูล ซึ่งเอาข้อมูลแต่ละคนในม.1 ทั้งหมดปริ้นเอามาเป็นรายชื่อแต่ละห้อง แสดงว่ารายชื่อเป็นสารสนเทศ ซึ่งสามารถที่จะเผยแพร่และนำไปใช้ได้ทันที แต่ประวัติส่วนตัวคนเดียวก็ถือว่าเป็นข้อมูลดิบข้อมูลหนึ่งที่เราเก็บสะสม และเอาแต่ละอย่างนะคะ คีย์ประมวลผลมานั่นเองนะคะ ลักษณะนี้ก็จะคือข้อมูลที่ได้ผ่านการประมวลผลเรียบร้อยแล้ว เราจึงเรียกข้อมูลต่างๆนั้นว่าสารสนเทศ ข่าวสารที่เรารับรู้รับฟังจากสื่อวิทยุโทรทัศน์ก็ดี ก็ถือเป็นสารสนเทศที่เรารับหรือเสพสารสนเทศข่าวสารเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะมาเป็นข่าวออกโทรทัศน์หรือให้เราได้ชมนั้นก็ต้องมีการเก็บรวบรวมตัดต่อนะคะ แล้วก็อัดบันทึกเทปแล้วก็จึงออกมาสู่ประชาชนทั่วไป นั่นแหละเราจึงเรียกว่าสารสนเทศ หมายเหตุก็คือสามารถนำมาใช้งานได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาคำว่าเทคโนโลยีและสารสนเทศมารวมกัน เราก็จะเกิดคำใหม่ก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศ คำศัพท์ก็คือ information technology ชื่อย่อก็คือ IT นะคะ ชื่อย่อ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีในที่นี้นะคะ เราหมายถึงอุปกรณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์คิดขึ้น สารสนเทศหมายถึงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว เอาสองคำมารวมกัน ไม่ใช่เอาความหมายของสองอันมาเรียงต่อกันนะคะ เพราะนั้นความหมายใหม่ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้จัดการสารสนเทศ เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการเก็บรวบรวมจัดเก็บประมวลผลการพิมพ์สั่งทำรายงานหรือการสื่อข้อมูลนั่นเองนะ เพราะนั้นการสื่อสารโดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเราก็สามารถที่จะใช้สารสนเทศกับสิ่งที่เราพบเห็นรอบตัว เก็บข้อมูลรวบรวมเข้าสู่ระบบ เช่น ซื้อขายสินค้าในห้างสรรพสินค้าเราก็ใช้บาร์โค้ด เพราะฉะนั้นการเก็บข้อมูลจากเครื่องบาร์โค้ดหรือรหัสแท่งเหล่านี้นะคะ พนักงานก็จะเอา เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ตรวจจับกับสินค้าอุปกรณ์ที่เราได้ติดสติกเกอร์และมีแถบบาร์โค้ดระบุไว้ หรือเขาเรียกว่ารหัสแท่งนะนี่คือเครื่องจะมีสัญญาณดังตีดตีดแล้วก็เก็บเป็นบาร์โค้ดเพราะฉะนั้นบาร์โค้ดก็จะมีรหัสดำขาวดำขาว เส้น ต่างกันตรงนี้ก็จะเป็นแถบรหัสอ่านนั่นเอง เพราะนั้นเมื่อเราซื้อสินค้าใดเครื่องก็จะคำนวณให้เรียบร้อยว่าราคานั้นอยู่ที่จอภาพแล้ว ก็จะคำนวณแล้วก็สามารถเก็บที่ปลายทางกับผู้ ซื้อได้นะคะ ต่อมาการประมวลผล เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เก็บมาไว้เป็นสื่อบันทึกเทป CD เทปคาสเซ็ตเป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำมาประมวลผลตามต้องการ เช่น แยกแยะข้อมูล หรือคำนวณจัดแยกข้อมูลและจัดเก็บให้เรียบร้อยซะนะไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพ เทคข้อมูลต่างๆ ก็เราก็แยกไว้ เพราะฉะนั้นก็เป็นการประมวลผลในระดับหนึ่ง ต่อมาเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วจะทำอย่างไรให้เราได้ใช้ข้อมูลสารสนเทศดังกล่าว เราก็นำข้อมูลเหล่านั้นมาแสดงผลลัพธ์ซะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงผลมีมากมาย สามารถที่จะแสดงเป็นตัวหนังสือ เป็นรูปภาพ ตลอดจนพิมพ์ออกมา ในรูปของกระดาษ A4 หรือแสดงผลลัพธ์ที่มีทั้งภาพทั้งเสียงวีดิทัศน์ ก็เป็นไฟล์วิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหวนั่นเอง 1 เครื่อง แสดงผลก็ 1 เป็นจอมอนิเตอร์ จอภาพ นะคะเห็นภาพก่อนที่จะสั่งพิมพ์เอาสุดท้ายก็ออกมาในรูปของแสดงผลลัพธ์ก็คือเป็นกระดาษ A4 เป็น photo เป็นรายงานนะคะ เป็นใบสรุปรายงานหรือผลการประชุมก็แล้วแต่ปริ้นออกมาเป็นลักษณะของกระดาษ A4 ก็ต้องใช้เครื่อง พิมพ์หรือเครื่องพิมพ์เตอร์นั่นเอง ต่อมาเมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วในครั้งแรก เกิดการเสียหายเกิดขึ้น เพราะนั้นกระบวนการต่อไปก็คือการทำสำเนา เมื่อข้อมูลที่จัดเก็บในระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ ก็ต้องทำสำเนาที่จะทำได้ง่ายและ เก็บได้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสำเนาในที่นี้ก็คือเครื่องพิมพ์ นะคะหรือก็ถ่ายเครื่องพิมพ์ก็พิมพ์ปริ้นเอาออกมาหลายๆชุด หรือจะเอาต้นฉบับไปถ่ายเอกสารสำรองไว้ในกรณีที่เอกสารจะฉีกขาดหรือสูญหาย สุดท้ายหรือจะเก็บไว้ในข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ก็อย่างเช่น จานบันทึก นะคะในที่นี้ก็อาจจะเป็นแผ่นดิสเกต CD-ROM DVD ฮาร์ดดิสก์หรืออื่นๆ ซึ่งสามารถที่สำเนาข้อมูลนั้นได้เป็นจำนวนมากๆ เมื่อเรามีข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องการสื่อสารหรือถ่ายทอดข้อมูลให้กับผู้อื่นได้รับทราบ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่สำคัญในโลกดิจิทัลหรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือคอมพิวเตอร์ เราก็จะมีช่องทางหนึ่งก็คือการสื่อสารโทรคมนาคม วิธีการนี้ก็จะส่งข้อมูลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเพื่อกระจายไปยังปลายทางในแต่ละแหล่งในแต่ละครั้งได้มากๆ ซึ่งอุปกรณ์ระบบสื่อสารเทเลคมนาคมนี้ก็จะมีหลายประเภท ได้แก่โทรเลข โทรทัศน์ เคเบิลใต้น้ำ คลื่นวิทยุไมโครเวฟ ดาวเทียม เป็นต้น นะคะเราสามารถ ส่งข้อมูลข่าวสารให้ผู้อื่นได้รับ รู้ได้ทั่วโลก และรวดเร็วด้วย ลักษณะความสำคัญของเทคโนโลยีเพื่อช่วยเพิ่ม ผลผลิตหรือลดต้นทุนนะคะเพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน 1 คอมพิวเตอร์หรือระบบสื่อสารต่างๆก็เข้ามาเกิด มาหรือมีใช้ในระบบ เช่นฝากถอนเงินผ่านเครื่อง ATM ได้ตลอดเวลา ไม่ต้องไปที่ธนาคารหรือเคาน์เตอร์ กับพนักงานบัญชีแล้วก็เบิกถอนกันแบบเดิม นะทำให้ธนาคารสามารถที่ให้บริการได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แต่อาจจะมีความเสี่ยงภัยหรืออันตราย ถ้าผู้คนนั้นเก็บ บัตร ATM หรือทำสูญหายนะก็จะมีข้อเสียบางประการนิดหน่อย ต่อมาเทคโนโลยีก็จะเปลี่ยนรูปแบบให้บริการเป็นแบบกระจาย ในที่นี้ก็หมายถึงเมื่อมีการพัฒนาในรูปของข้อมูล การให้ข้อมูลที่ดี การให้บริการต่างๆ จึงจะเน้นรูปแบบการให้บริการแบบกระจาย เพื่อผู้ใช้สามารถที่สั่งซื้อไม่ต้องเดินทางมานะเป็นการกระจาย การค้าสู่ ผู้บริการถึงบ้านนั่นเอง สามารถสั่งซื้อสินค้าจาก 1 มีระบบ Delivery สั่งแล้วก็มาส่งโดยที่เราไม่ต้องไป ไม่ต้องเดินทางไปเอง 2 สั่งแบบระบบออนไลน์ สมัยนี้นิยมใช้ แต่ 1 ก็ข้อควรระวังอาจจะมีการสูญหายหรือมีการโกงเกิดขึ้นถ้าการสั่งออนไลน์นั้นไม่ได้น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นสามารถสอบถามข้อมูลทางโทรศัพท์เป็นต้น ก็โดยใช้คลื่นดาวเทียม สื่อต่างๆนะคะ ในการกระจายการให้บริการไปสู่ทั่วทุก มุมโลก จนถึงหน้าบ้านเรา เทคโนโลยีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำเนินงานหน่วยงานต่างๆ เนื่องจากหน่วยงานมีการพัฒนาระบบข้อมูล และใช้องค์ประกอบของเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเกือบทุกหน่วยงาน เช่น ระบบเวชระเบียนในโรงพยาบาล ก็คือเก็บประวัติคนไข้ นะคะ หรือจะเป็นระบบทะเบียนราษฎร์นี่คือประวัติบัตรประชาชนต่างๆ เราก็ไปขอตำหน้าบัตรประชาชน นะ ทุกอย่างก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่น เราจะต้องใช้เครื่องรับวิทยุโทรทัศน์ หรือใช้คอมพิวเตอร์ในการติดต่อสื่อสารคุยกันมากขึ้น ทุกๆหน่วยงานไม่ใช่องค์กรอย่างเดียวก็เป็นตามบ้านมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับทุกคนหรือทุกระดับ ก็คือพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในชีวิตประจำวันของคนทุกคน เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีนั้น ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์งานพิมพ์รายงานด้วยคอมพิวเตอร์ การคำนวณตารางคำนวณ หรือใช้อุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมแบบต่างๆ มือถือโทรศัพท์แฟกซ์ ต่างๆ ก็ มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกับทุกๆคนทุกๆระดับชั้น นะปัจจุบันเด็กก็ยังใช้แล้วมือถือ นะใช้แบบรุ่นแพงซะด้วยนะคะนั่นเอง ต่อมาเรามาดูผลกระทบของเทคโนโลยีนะเมื่อเรามีการส่งเสริมหรือสร้าง คุณภาพชีวิตให้กับการใช้เทคโนโลยีหรือสื่อสารแบบโทรคมนาคมในการติดต่อสะดวกมากขึ้น และอุปกรณ์หรือการประยุกต์ใช้เครื่องอำนวยความสะดวกภายในบ้าน ให้การคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศหรือการควบคุมระบบไฟฟ้าภายในบ้านเป็นต้น จอทีวี air condition ก็ ผลกระทบอันดับแรกก็ทำให้ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีสูงขึ้น สะดวกสบายมากขึ้น หัวข้อต่อไปก็คือการส่งเสริมความเท่าเทียมกันในสังคมและการกระจายโอกาส เพราะนั้นในปัจจุบันเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศทำให้มีการกระจายทั่วทุก หนทุกแห่ง แม้กระทั่งถิ่นทุรกันดารทำให้มีการกระจายโอกาสทางการเรียนการศึกษา แก่ผู้คนที่อยู่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายผ่านดาวเทียมนะคะ ผ่านสื่อต่างๆ กระจายไปสู่ท้องถิ่นที่ห่างไกล นอกจากนั้นยังมีระบบรักษาพยาบาลผ่านเครือข่ายอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นโครงการของประเทศนะคะ ท่านได้มี ไกลกังวลเป็นศูนย์การเรียนการสอนผ่านเครือข่ายที่อยู่ห่างไกล นักเรียนตั้งแต่อนุบาลก็มีสิทธิ์ใช้คอมพิวเตอร์ได้แล้วนะคะ สารสนเทศนะคะกับการเรียนการสอนเพราะนั้นการเรียนการสอนในโรงเรียนส่วนมากก็จะนำคอมพิวเตอร์หรือเครื่องมืออุปกรณ์ที่มาใช้ในการเรียนรู้ อย่างเช่นเครื่องวิดีทัศน์ เครื่องฉายภาพ และเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ช่วยจัดการศึกษาการจัดตารางสอน หรือการคำนวณคะแนนหรือเกรด นั่นคือพื้นฐานในการเรียนการสอน แต่ปัจจุบันไม่ใช่มีแค่นั้น เราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาเรียนแล้วก็สร้างผลงานหรือใช้ คอมพิวเตอร์เป็นบทเรียน CI ได้ เช่นกันในการเรียนการสอนก็สะดวกและทบทวนบทเรียนได้ เท่าที่ เวลาจะจำกัด นะหรือจะเรียนซ้ำไปซ้ำมาทบทวนบทเรียนได้ด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเอง เทคโนโลยีสารสนเทศกับสิ่งแวดล้อม ก็จะมีผลกระทบเช่น การดูแลรักษาป่า ให้ข้อมูลภาพผ่านดาวเทียม การพยากรณ์อากาศ หรือการจำลองรูปสิ่งมีชีวิตนะคะหรือสิ่งแวดล้อมเพื่อปรับปรุงแก้ไข ข้อมูลเหล่านี้เกี่ยวกับคุณภาพของน้ำหรือแม่น้ำ การตรวจจับมลภาวะเป็นพิษ ตลอดจนการใช้ระบบตรวจจับระยะไกลมาช่วย เราเรียกว่าโท มาตราเป็นต้น ปัจจุบันเราสามารถที่จะรู้นะคะ ว่าขณะนี้พื้นผิวโลกของเรามุมไหนมีน้ำเท่าไหร่ อุณหภูมิเป็นยังไง ตรงไหนจะเกิดเหตุภัย อุทกภัยน้ำท่วม ไฟไหม้ หรือแผ่นดินไหว เราก็มีเครื่องมือต่างๆมาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์กับสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทำให้เราหรือมนุษย์เราอยู่อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะ เอาเครื่องเหล่านั้นมาเตือนภัยนะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆประดิษฐ์คิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย เทคโนโลยีสารสนเทศกับการป้องกันประเทศ อันนี้สำคัญมาก กิจการหรือทางด้านการทหารก็ใช้เทคโนโลยีนี้ อาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆ สมัยใหม่ ก็ล้วนแต่ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการควบคุมระบบป้องกันภัย หรือระบบเฝ้าระวัง ไม่ว่าจะมีเครื่องควบคุมการทำงานต่างๆนะคะ ก็สะดวกในการ ตรวจจับเรดาร์ของข้าศึกต่างๆ มากมาย เราใช้ระบบต่างๆ ควบคุม เพื่อป้องกันประเทศให้ปลอดภัยในแต่ละประเทศก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ นั้นไว้ นะคะ ต่อมาเรามาดูเทคโนโลยีที่มีผลกระทบทางด้านการผลิตในอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ทำให้มีการผลิตสินค้ามากมาย ราคาถูกลง ใช้ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้บริการหรือการจัดการดำเนินไปได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว บริการลูกค้าซื้อสินค้าได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็จะมีเครื่องจักรมาอำนวยความสะดวก จากแต่ก่อนเป็นหัตถกรรมในบ้านต้องทำมือทำกี่อันไม่รู้กว่าจะเสร็จ เพราะนั้นเครื่องจักรก็มาทดแทนกำลังแรงงานเหล่านั้นนะคะ ใช้เครื่องจักรเครื่องเดียวผลิตสินค้าได้เป็นจำนวนมากๆ ต่อมาเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศมีผลเกี่ยวกับทุกเรื่องในชีวิตประจำวันรวมถึงบทบาทสำคัญอย่างมากในองค์กรจนถึงระดับประเทศ และเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นจะช่วยให้ก้าวหน้าและเกิดประโยชน์ให้กับประเทศมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารเครือข่ายรอบโลกหรือการติดต่อในมุมโลกไหนก็แล้วแต่โดยใช้ดาวเทียมก็จะยิ่งพัฒนามากยิ่งขึ้น จบบทแล้วนะคะ เรามาลองทำ แบบทดสอบหรือสรุปกันนะคะ ว่าเป็นยังไง จุดประสงค์ของข้อตกลงก็คือรับผิดชอบเด็กมีจิตสำนึกในการรับผิดชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเปล่า นะก็จะมีแบบรูปแบบของเกมนะข้อตกลงในการใช้อุปกรณ์ร่วมกัน